สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตหนึ่ง ตั้งอยู่บ้านปากภู ถนนเลยเชียงคาน ตำบลเมืองเลย อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย วิสัยทัศน์ ผู้เรียนได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างทั่วถึง เป็นเลิศคุณธรรม นำคุณภาพสู่สากล บนพื้นฐานความเป็นไทย โดยทุกภาคส่วนมีส่วนร่วม นโยบาย ถูกต้อง รวดเร็ว ทันสมัย ได้ประโยชน์ วัฒนธรรมองค์กร ยิ้ม ไหว้ ทักทาย ชมเชย สพป.เลยเขตหนึ่ง การบริหารจัดการภายใต้การกำกับดูแล ส่งเสริมสนับสนุน ของดอกเตอร์รองปันสังกา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตหนึ่ง และรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตหนึ่งจำนวน เก้า คน ผู้อำนวยการกลุ่มต่างๆจำนวน เก้า คน และบุคลากรในสำนักงานรวมทั้งสิ้น เก้าสิบเจ็ด คน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตหนึ่ง มีหน้าที่ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษา ครอบคลุมพื้นที่ ห้า อำเภอ ประกอบด้วย อำเภอเมืองเลย อำเภอนาด้วง อำเภอเชียงคาน อำเภอปากชม และอำเภอท่าลี่ โดยแบ่งเป็น สิบสาม กลุ่มคุณภาพการศึกษา มีโรงเรียนในสังกัดจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบเก้า โรงเรียน โรงเรียนสังกัดการศึกษาเอกชนจำนวน สิบสี่ โรงเรียน บุคลากรในสถานศึกษารวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า คน และนักเรียนตั้งแต่ระดับก่อนประถมศึกษา ถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้น รวมทั้งสิ้น สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด คน นโยบายของรัฐบาลในการสนับสนุนแนวทางการปฏิรูปการศึกษาอย่างเป็นรูปธรรมนโยบายหนึ่ง คือการปรับลดเวลาเรียนของเด็กให้น้อยลง เป็นการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ โดยให้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน พิจารณาปรับลดชั่วโมงเรียนบางวิชาให้น้อยลง แต่ต้องไม่กระทบกระเทือนเนื้อหาหลักที่เด็กๆควรรู้ ครูต้องใช้ความสามารถในการออกแบบการเรียนรู้ให้นักเรียน ได้สาระที่ต้องรู้ครบถ้วน อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตหนึ่ง ได้นำนโยบายการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ สู่การปฏิบัติ โดยได้คัดเลือกโรงเรียนนำร่อง เข้าร่วมโครงการ ตามเกณฑ์ที่สพท.กำหนด โดยในปีการศึกษา สองพันห้ ร้อยห้าสิบแปด มีโรงเรียนทั้งสิ้น สิบเจ็ด โรงเรียน ประกอบด้วย โรงเรียนเมืองเลย อนุบาลเลย บ้านหนองย่าไซ บ้านห้วยม่วง บ้านเพียสัมภุวิทยา ชุมชนบ้านท่าสะอาด ชุมชนบ้านนาด้วง บ้านนาโคก บ้านกกดู บ้านวังยาว บ้านท่าลี่ บ้านน้ำพร บ้านธาตุวิทยา อนุบาลเชียงคานปทุมมาสงเคราะห์ ชุมชนบ้านปากชม บ้านสงาว และร่มเกล้าบ้านชมเจริญ หลังจากนั้นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตหนึ่ง และโรงเรียนทั้ง สิบเจ็ด โรงเรียน ร่วมกันวางแผนจัดทำปฏิทินการขับเคลื่อนนโยบาย โดยมีศึกษานิเทศทำหน้าที่ Smart Trainer คอยนิเทศ แนะนำ ช่วยเหลือ และร่วมดำเนินการ เริ่มตั้งแต่การสร้างความตระหนัก ให้ความรู้ความเข้าใจ ในการนำนโยบายสู่การปฏิบัติ วิเคราะห์โครงสร้างหลักสูตรสถานศึกษา ปรับและออกแบบตารางเรียนที่เอื้อต่อการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ออกแบบกิจกรรมที่หลากหลาย สอดคล้องกับช่วงวัย สนองความสนใจ ความถนัด และความต้องการของผู้เรียน และสามารถพัฒนาได้ทั้ง Head Heart Hand Health ดำเนินการจัดการเรียนรู้และกิจกรรมตามตารางที่กำหนด นิเทศติดตามประเมินผลการดำเนินงาน ประชุมเสวนา ทบทวนหลังการปฏิบัติงานหรือ After Action Review เอ เอ อาร์ นำผลไปใช้ในการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สรุปและเผยแพร่ผลงาน กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ที่โรงเรียนดำเนินการ มีหลากหลายกิจกรรม ซึ่งเกิดจากความสนใจ ความถนัด และความต้องการของผู้เรียน เช่นกิจกรรมที่พัฒนาทางด้านสติปัญญาหรือ Head ยกตัวอย่างเช่น หมอภาษา บันไดงู ซูโดกุ Genius English is Fun Dimension Take Me Out ทะเลในขวดแก้ว The Jobs และค่ายวิทยาศาสตร์เป็นต้น กิจกรรมพัฒนาทางด้านจิตใจ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ หรือ Heart เช่น หนูอยากอาบน้ำ เหรียญโปรยทาน บุญกฐิน นาฏยสยาม กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา ลูกทุ่งพาเพลิน นิทานหรรษา มารยาทงามอย่างไทย หนึ่งใจร้อยใจร้อยมือล้านความดีเป็นต้น กิจกรรมพัฒนาทางด้านทักษะ ทางด้านอาชีพ หรือ Hand ยกตัวอย่างเช่น กระทงหลงทาง Little Chef กระรอกน้อยบนกิ่งแก้ว งานสานจากใบมะพร้าว พรมเช็ดเท้า ผลิตภัณฑ์จากถั่วดาวอินคา กล้วยอาบแดด อาชีพไทยสู่อาเซียน ดอกไม้จากใบเตยเป็นต้น กิจกรรมพัฒนา Health หรือพัฒนาทางด้านกล้ามเนื้อและร่างกาย เช่น กิจกรรมกีฬา กีฬาพาเพลิน เป็นต้น ผลจากการประเมินโดยภาพรวมของการจัดกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ พบว่า ผู้บริหาร ครู นักเรียน ผู้ปกครอง และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มีความพึงพอใจอยู่ในระดับมาก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตหนึ่ง ได้ขับเคลื่อนนโยบายมาสู่การปฏิบัติในโรงเรียนได้อย่างเป็นรูปธรรม ครูผู้สอนมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดการเรียนรู้ ที่เน้นให้นักเรียนได้ปฏิบัติ และเรียนรู้ด้วยตนเองมากขึ้น นักเรียนได้รับการพัฒนาให้มีคุณภาพ และมีความสุขในการเรียนรู้อย่างแท้จริง ลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ ครูมีสุข เด็กสนุก ปลุกความคิด จิตสดใส เสริมทักษะจริยา พลานามัย อาชีพใช้ ทำมา หาเลี้ยงตน สร้างรอยยิ้ม อิ่มเอมใจ ได้รู้ครบ ซี เอช จบ หลักสูตรไป ไม่สับสน Head Heart Hand Health ด้วย ช่วยทุกคน เด็กผ่านพ้น วิกฤต คิดทำเป็น